อันนี้ก็จะเป็นกาแฟหม้อต้มเนาะ นี่คือการ <laughs> กินกาแฟหม้อต้มครั้งแรกของหลิวนะ
ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิงลองเบิง เอียงก็จะเป็นประมาณนี้
ก็จะมันก็จะลกๆแหน่หน่อย
ใช่ อุปกรณ์เนี่ยจะแบบว่า อันนี้เป็นกาแฟเนาะ อันนี้เป็นกากกาแฟมาแต่หรือว่าอย่างเงี้ย
ไอ้เศษกาแฟที่บด
อ๋อเศษกาแฟค่ะ
ครับผม บดแล้วมันเหลือ
โอเค
หน่อย
หลิวเป็นคนมากินกาแฟนะ แต่ว่ากาแฟที่หลิวกินนะส่วนมากจะเป็นกาแฟ กาแฟดำอะเนาะหลิวบ่ค่อยกินแบบกาแฟที่ผสมนมถ้าเลือกได้ก็คือแบบจะกินกาแฟแบบ กาแฟดำมากกว่าอเมริกาโน่เนาะ อเมริกาโน่เย็นอะไรเงี้ยบ่ใส่น้ำตาลเงี้ย อันนี้ก็จะบดเป็นปะล่ะ
ครับผม
ใช่ ตอนนี้ก็จะบดบดกาแฟ บดกาแฟนะครับผม ในขณะที่บดกาแฟพี่เขาเจ้าก็จะกำลังจะต้มน้ำอะเนาะ เป็นการเอ่อกินกาแฟหม้อต้มครั้งแรกของหลิวนะ ปกติหลิวกินกาแฟแบบ กาแฟแหละกาแฟบดเนาะ
เครื่อง machine
เออเครื่อง machine ใช่ อันนี้ก็จะแบบรสชาติก็จะแบบว่าแตกต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวหลิวจะรีวิว รีวิวรสชาติให้เบิ่งเนาะ อันนี้ได้กาแฟแล้วแม่นบ่จ๊ะที่บดใช่ปะ
ครับ ครับ
เนี่ย อันนี้เป็นกาแฟที่บดใช่
ดับเครื่องรถก็ได้เลยครับใส่เวลาประมาณสามถึงห้านาที
พี่เขาเจ้าเป็นคนอีสานนะบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาจ้ะ อันนี้ก็จะบดนะเป็นกาแฟที่บดแล้ว ใส่เลยครับผม กำลังจะเอาขึ้นหม้อต้มเนาะ มันเป็นอะไร อะไรที่ว้าวมากเลยจอร์จผมไม่เคยเห็นเลยนี่เป็นครั้งแรก <laughs> โย <laughs> มากับเอื้อยมากับเอื้อย นั่งกินไอติมอยู่ <laughs>
บอกพิกัดเขาด้วยใครอยากกินมาที่เกาะโพนะจ๊ะ
ใช่พิกัดอยู่ที่เกาะโพนะจ๊ะ ใกล้กับเอ่อ
หน้าดับเพลิง
หน้าดับเพลิงเกาะโพเนาะ นี่
ติดกับเทศ
ว้าว
ดับเพลิงเทศบาลแล้วก็อบต
ใช่ อันนี้ก็กำลังจะต้ม นี่เป็นเป็นแก๊สเนาะ ก็ขึ้นมาสายนี่ โย น่ารักดีเนาะ กาแฟหม้อต้ม เดี๋ยวหลิวจะมารีวิวรสชาติให้ ให้เบิ่งว่ามันเป็นรสชาติแบบใดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝอย